โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นแม่ครัวจำเป็นอีกแล้วนะคะ มาทำกับข้าวที่นากันจ้า แต่ก่อนที่จะพาทำกับข้าวนะคะ เราต้องหุงข้าวกันก่อนขนข้าวสารมาจากบ้านเหมือนกันนะคะ วันนี้น้องแพทจะหุงข้าวแบบดั้งเดิมนะ หรือที่หลายคนเรียกกันว่าหุงข้าวแบบโบราณนะคะ ถ้าใครหุงข้าวแบบนี้ได้นะคะ เวลาไปอยู่ในป่าในเขาหรือไปที่ไหนนะคะ สบายเลยค่ะ ว่าแต่มีใครเคยหุงบ้างหรือยังนะ ถ้าเคยหุงหรือทำอยู่แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องแพทด้วยนะ พอหลังจากตั้งหม้อข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่รอช้าจ้าทุกคนทำกับข้าวกันเลย เมนูวันนี้เสนอเป็นแกงโปรดน้องแพทเลยนะคะ แกงมะเขือใส่เนื้อหมู มะเขือก่อนเอาไปแกงนะคะ น้องแพทก็จะมาแช่น้ำเกลือก่อน ไม่ใช่อะไรนะคะ น้องแพทกลัวดำเฉยๆจ้าแช่ไว้สักพักหนึ่งก็ล้างได้เลยนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยทุกคนน่ากินมาก มาเดี๋ยวเราตั้งหม้อกันเลยแล้วกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า ตามด้วยพริกแกงที่เตรียมไว้เลยนะคะ วันนี้น้องแพทจัดแบบเข้มข้นมากๆเลยจ้าทุกคน ต่อด้วยเนื้อหมูกันเลย ใส่ทั้งหมูชิ้นและหมูสับเลยนะคะ เพราะเวลากินกินกันหลายคนนะคะ ต้องจัดไปแบบจุกๆเลยค่ะ ทุกคนจะได้น่ากินอร่อยอร่อย พอโคเลโคเลได้สักพักหนึ่งนะคะ เนื้อก็เริ่มสุกแล้วจ้ะทุกคนไม่รอช้าใส่มะเขือต่อหม้อแกงนี้ดูเหมือนจะเล็กนะคะ แต่จริง ๆ ใหญ่อยู่นะ ตอนนี้ใส่มะเขือหมดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องหมั่นโคเลให้เข้ากันทั้งหมดเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวไหม้คนเสร็จก็ทำกันปิดฝาทิ้งไว้ วันนี้มีเมนูยำหัวปลีด้วยนะคะ ทุกคน แต่ขอแกงมะเขือให้เสร็จก่อนนะคะ ใส่น้ำต่อเลยจ้า จากนั้นก็ทำกันปรุงเลยนะคะ ใส่เกลือเม็ดลงไป ผงปรุงรสเรียบร้อยก็โคเลโคเลให้เข้ากันอีกสักหน่อย แล้วก็ทำกันปิดฝาอีกรอบนะคะ ระหว่างนี้พี่สาวของน้องแพทก็เตรียมหัวปลีให้ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่ขมิ้นแล้ว สีสันน่ากินขึ้นเยอะเลยนะคะ และแล้วเวลานี้ก็มาถึงจ้าทุกคนเพิ่มความหอมด้วยผักชีน่ากินมากเลยค่ะ มาต่อด้วยเมนูที่สองกันต่อใส่ปลากระป๋องลงไป หอมแดงซอยน้องแพทใส่ลงไปเยอะมากเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวจ้า นี่คือตะไคร้ซอยนะคะ ผักชีซอยก็ใส่ด้วยจ้า และขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือพริกกะเหรี่ยงคั่วป่นแล้วก็ต่อด้วยเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า สุดท้ายของสุดท้ายนะคะ ผงนัวจ้าทุกคนโรยลงไปเรียบร้อยโคเลโคเลกันเลย จะว่าไปว่ามาคนไปกลิ่นหอมเหมือนกันนะเนี่ย ถือเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงผักจ้าทุกคนปลอดสารพิษหมดเลย สีผักกาดคือน่ากินมากเลยนะคะ ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วกล้วยปิ้งก็สุก สุกทุกอย่างเลยจริง ๆนะคะ ขอมีความสุขกับการกินต่อเลยแล้วกัน นั่งกินกันใต้กระท่อมแบบนี้อบอุ่นมากๆเลยจ้าทุกคน มาจ้า มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ